สวัสดีครับ วันนี้นะครับนายตัวเองก็ได้อยู่บ้านของพี่พีทนะครับ วันนี้พี่พีทนะครับให้ความไว้วางใจในการที่จะให้เดินระบบนะครับ เดินระบบอ่าโอโฟนะครับ ตัวสกิมเมอร์ Super Four ของเรา Super Full นะครับ วันนี้เราจะเดินตู้ปลานะครับ ตัวนี้เป็น หกสิบ นะครับหกสิบ สามสิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับมังกร ปลามังกร ตัวนี้พี่พี่พีทบอกว่าเป็นมังกร อินโดอามาเลนะครับมาเลตัวนี้ซื้อมาใหม่ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น high back นะครับ ตัวนี้สวยมากเลยพี่พีทบอกว่าได้มาในราคาดีมากนะครับ ดีมากเลยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เก้าสิบหก สามสิบหก สามสิบหกอ่าเก้าสิบหก สามสิบหก สามสิบ นะครับ ตัวนี้นะ ตู้นี้นะครับ เราก็จะเดินระบบ สกิมเมอร์ Super Full นะทั้งสองตู้เลยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยวัสดุกรองกันเดิมพี่พีทมีอยู่แล้วนะครับ เราจะทำเป็นตัวล้างกรองอัตโนมัติด้วยตัวนี้นะครับ เป็นล้างกรองแบบว่าไม่ต้องสับวาล์วนะครับ อัตโนมัติ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ อ่าจะมืดนิดนึงนะครับ จะมืดนิดนึงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ท่อทุกอย่างให้เป็นสีขาวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดินลายน้ำทิ้งไปด้านหลังบ้านด้านนู้นตรงนู้นเลยนะครับ ก็นี้จะเป็นตู้ สวยเลยนะ สวยเลยพี่พีท จัดมานะครับสำหรับตู้สองตู้นี้ ก็เดี๋ยวผลงานของเราจะเดินกันวันศุกร์นะครับนัดพี่พีทแล้วว่าเดินกันวันศุกร์ เป็นระบบล้างกรองอัตโนมัตินะครับ ล้างกรองอัตโนมัติ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ระบบน้ำล้นลายน้ำทิ้งน้ำดีทุกอย่าง เราก็จะเดินให้ในราคากันเองด้วย นะครับ นี่ก็เป็นงานแรกของนายตัวเองเซอร์วิสนะครับ ระบบเอ่อสกิมเมอร์ Super Full ของเรานะครับ ได้ออกลงแล้วตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันวันศุกร์ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นผมจะถ่ายให้ดูเรื่องของ ตู้ก่อนมีสองขนาดสองใบ นะครับ ให้ราคาพี่พีทพิเศษด้วยนะครับ เป็นการเปิดตัวทีมงานของเรานะครับ โอเค นายตัวเองก็ฝากผลงานท่านผู้ชมด้วยนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย วันนี้นายตัวเองลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าคลิปหน้า นะครับ วันศุกร์นะ เรามาทำแน่นอน วันนี้สวัสดีครับ